สวัสดีครับ ตรงไปข้างหน้าสามศูนย์เก้าครับ แยกทุ่งมะขามหย่อนครับเลี้ยวขวาเนี่ยก็ไปนู่นเลยฮะบางปะหันเลี้ยวซ้ายไปปทุมธานีครับหรือว่าไปบางปะอินได้ครับ แต่นี่เราตรงไปทางอ่างทองนะฮะอ่างทองเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับบอกก่อนนะฮะตรงนี้ครับ ถนนสามศูนย์เก้านี่ ผ่านวัดดังๆเยอะแยะเลยครับนะ มีวัดกุฏิอะไรกุฏิลายอะไรชื่ออะไรนะ วัดจันทร์ประเทศนะเรียกกันวัดบำรุงธรรมโอ้โหวัดเยอะพระนครศรีอยุธยาสมัยก่อน อารยธรรมวัฒนธรรมนี่เยอะแยะมากมายก่ายกองครับเป็นแหล่งเรียนรู้โอ้ ดูแล้วขนาดบ้านเป็นบ้านทรงไทยเลยครับเห็นไหม นี่อ่างทองอยุธยาเป็นรอยต่อตรงนี้ ทรงไทย กี่โมง เส้นทางสามศูนย์เก้านะฮะ
จะบ่ายสองแล้ว เจ็ดนาทีบ่ายสอง
วิ่งมาจากสี่แยก อ่าสี่แยก ทุ่งมะขามหย่อนนะฮะตัดไป ถนน เลี่ยงเมืองไปอ่างทองครับ เดี๋ยวไปถึงสี่แยกป่าโมกครับเดี๋ยวจะตัด สี่เลนอย่างหรูเลยครับดูดิครับเมื่อก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้ ผิวถนนเนี่ยแตกแยกนะ เป็นทางเป็นถนนรถสวนนะ เดี๋ยวผมบอกว่าถนนเส้นนี้ มันเป็นถนนรถสวนแล้วก็สมัยประยุทธ์เนี่ยมาทำสี่เลนเดี๋ยวโกรธอีก <laughs> เพราะผมเคยมาขายของรู้อะครับเมื่อก่อนเส้นนี้นะขี่แบบโอ้โห ดูไม่ได้เลยครับเมื่อ สี่ปีที่แล้วครับ ดูไม่ได้เลย วิ่งจากทุ่งมะขามหย่อนไปสี่แยกแต่มันมีอยู่ตรงนี้ครับที่เขาทำยังยังคาอยู่นิดนึงนะตรงเนี้ยเป็นรถสวนอยู่นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถัดไปจากตรงนี้นิดนึงก็สี่เลนเหมือนเดิมครับเนี่ยตรงนี้นิดเดียวครับ โอ้ยเมื่อก่อนนะถนนแตกระแหงอะลาดยางอะนะลาดยางแยกยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าถนนผิวเอ่อก็ถมขึ้นมาสูงอะ จากพื้นเลยดินเดิมอะขึ้นมาสูงแล้วอัดคงคงอัดไม่แน่นหรือเปล่า นะ และฝั่งซ้ายฝั่งขวาในน้ำจะท่วมตลอดเวลา อ่าหน้าน้ำท่วมนี่จะเต็มน้ำพอน้ำลดมันก็ทำให้ ดูดน้ำออกไปมันก็จะแยกกันแบบนี้ทำนองเนี้ย เนี่ยการพ้นตรงนี้นิดเดียวก็เป็นสี่เลนอีกแล้ว แต่เมื่อก่อนก็เป็นรถสวนแบบนี้ตลอด นี่ เหนื่อยเลยครับ นี่ครับนี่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 โอ้ วัดจุฬา วัดจุฬามณีครับอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ายใหญ่ๆอยู่ซ้ายมือเซเว่นนี่มุมหัวมุมมุมอะ เดี๋ยวก้าวไปในถนนเส้นนั้นแหละ วัดจุฬามณี อ่าก็ซุ้มบ้านก็ทำเป็นซุ้มแบบตรงไทยอ่ะ กำลังทำนะสี่เลนกำลังทำ มันมีอยู่ช่วงแค่นี้ตรงนี้เห็นไหมกำลังปรับพื้นดินออกไปนะนั่นนะ ก็ค่อยๆทำอ่ะ เพิ่งมาทำครับไม่เกินสามปีสี่ไม่ถึงไม่ถึงสามปีมั้ง ก็เสร็จเกือบหมดแล้วมีอยู่ช่วงนี้ตรงเดียว ที่ผ่านมาเมื่อกี้สักกี่โลสักประมาณสัก สามโลสี่โลได้ไหมเนี่ยตรงนี้ก็เติมทำเลยไหม ก็ทำมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นถนนสี่เลนหมดอ่ะ โอ้ยเมื่อก่อนลำบากถนนกว้างนะแต่ว่าเมื่อก่อนก็กว้างนี่ แต่นี่ก็พัฒนา ถนน เนี่ยตรงเนี้ยสี่เลนแล้วเนี่ยที่ที่เครนอ่ะที่ตอกเสาเข็มสะพานอ่ะเนี่ยเออ เริ่มจากเตะสะพานเนี่ยไปเออไม่นู่นอ่ะเนี่ยตอกเสาเข็มนี่สี่เลนแล้วไหม เออมีตลาดนะตรงนี้มีตลาดเปิดท้ายอยู่แล้วตอนเย็นๆอ่ะเห็นมีซุ้มขาวอยู่ ลงทุนสูงทำเต็นท์ให้เรียบร้อยตลาดนะครับตลาดนัดลุงกำนันขาว <laughs> กำนันขาว สงสัยลุงอ่ะพี่ก็เป็นชื่อ ชื่อขาว <laughs> พอได้กำนันก็กำนันขาว วัดท่าสุทาวาสวัดท่านะฮะสุทาวาส สบายเลยครับสี่เลนนะ เกาะกลางก็ตีเส้นเหลือง เพิ่งสร้างเสร็จนะครับสร้างมายังอีกประมาณสักสามโลสามโลสี่โลมั้งที่ช่วงหนึ่งที่ยังไม่เสร็จกำลังปรับปรุง สะพานไล่จากสกอสะพานไปเมื่อกี้ เนี่ยบอกแล้วว่าเขาเพิ่งสร้างเมื่อก่อนมันถนนรถสวน ถามว่าทำไมพูดเข้าใจพูดเหมือนกับว่าเห็นก็ขายของวิ่ง จากไอ้สี่แยกบางขามหย่อน ไปขายแถวอ่างทองบ้างไปขายแถว เสนาบ้าง บางทีไปขายแถวปักไข่ก็มาเส้นนี้ครับ อาริโยโดโมโตะตะอะไรเมื่อกี้มองไม่เห็นอ่านไม่ทันภาษาอะไรไม่รู้ คล้ายๆกับผงชูรสแต่มันน่าใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ของเขาใหญ่
อายิโนะโมะโต๊ะไง
ข้างหลังเขียนว่ากระทะอะไร หมูกระทะหรือเปล่าชื่อร้านอาริโยโมโตะอะไรสักอย่าง นี่ปั๊มบางจากมี แล้วก็ตรงใกล้สี่แยกกับปั๊มปตท ถนนสามศูนย์เก้านะครับ อีกห้าร้อยเมตรนะแขวงทางหลวงเข้าเขตอ่างทองนะครับป่าโมกเนี่ยอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะ แถวนี้มันก็น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมแต่ว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ กลายเป็นสี่เลนนะนี่ทำเกาะกลางนะครับอำเภอป่าโมกฮะที่ว่าการอำเภอนะอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ครับ ส่วนตลาดก็อยู่ ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาไปนะว่าตรงนู้นจะมีสะพานข้ามใหญ่ กำนันเก่าโอ้นี่กำนันเก่าครับเมื่อกี้เราผ่านตรงนู้นตลาดนัดกำนันขาว ว่าวัดราชปักษีตรงไปหมู่บ้านทำกลองก็คือหมู่บ้าน มหาราชเอกราชเอกราช
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสาม
เลี้ยวซ้ายอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้ผ่านปั๊มปตทมาแล้วนะครับ เนี่ยตรงไปสู่อ่างทองเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณเลี้ยวขวาไปบางปะหัน ถนนเส้นที่ไปสุพรรณเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณเลี้ยวก็เลี้ยวขวาบางปะหันตรงนี้เป็นทางถนนก็เรียก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสาม
ถนน เลี่ยงเมือง นะนะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเป็นถนนเลี่ยงเมืองถ้ายิงตรงกันนะ อันนู้นตรงไปถนน ไปอ่างอ่างทอง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามอีกเก้ากิโลเมตร
เลี้ยวซ้ายไปทาง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปออกทางสุพรรณนะ เนี่ยถนนเส้นนี้ครับเส้นหลักไปสุพรรณวิ่งมาจากบางปะหัน ซึ่ง บางปะหันก็คืออยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ เนี่ยสะพานนะที่เขาสร้างเสร็จแต่ว่าสะพานนี้สร้างเสร็จมานานแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้น เป็นสะพานเก่านี่เป็นสะพานใหม่ปรับปรุงใหม่มาภายในรู้สึกว่า เนี่ยชื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากรมทางหลวง สองห้าเก้าฮะสองห้าเก้าเนี่ยเริ่มสร้างสองห้าเก้าเสร็จแล้วครับ อันนี้สองห้าห้าสองหกหก ห้าเก้าเจ็ดปีครับ นี่เนี่ย เมื่อกี้สะพานเขาเขียนไว้เลยสองห้าห้าเก้านะเพราะฉะนั้นจะสร้างในสมัยประยุทธ์ใครจะว่าไงก็ว่าครับผมอ่านตามที่เห็นแล้วผมก็ขายของแถวนี้ด้วยตลาดนี้ก็ขายบ่อยอยู่ซ้ายมือนะ เนี่ยเมื่อก่อนตลาดเนี่ยทำไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่นี่ใหญ่มากครับคนเยอะมาก เดี๋ยวเข้าน้ำให้เดี๋ยวมาหาไม่ได้ เดี๋ยวเราแวะปั๊มปตทนิดหนึ่งครับ เคยมานอนหลายครั้งแล้วปตทเนี่ยใช้บริการนะ ถูกมากเลยครับ ถ้านอนศูนย์บาทครับ <laughs> ห้องนี้ครับห้องนี้ ปูผ้านิ่มที่นอน โอเคครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวก็รีวิวใหม่สวัสดีครับ